ปวดฟันฟันเป็นแมงแค่หยดเดียวหายเป็นปลิดทิ้ง สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พามาดูทองพันชั่งเจ้างามขนาดเลย แต่ดอกเปิ้ลยังบ่ออกเนาะใบนี่โอ้โหใบยังใหญ่เลยเจ้าต่างกับหน้าแล้งเนาะหน้าฝนนี่ใบจะใหญ่แบบนี้เลยเจ้าใบจะโต แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งใบจะเล็กเหลือน้อยเดียวเจ้า แต่ช่วงนี้ยังบ่มีดอกเนาะทองพันชั่งนั้นเป็นสมุนไพรที่ควรปลูกในบ้านเป็นอย่างยิ่งเจ้าเพราะว่าเป็น มงคลเนาะเป็นชื่อมงคลเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเจ้าฟังชื่อพอทองพันชั่งเนาะเปิ้นบอกว่าอยู่ไหนทองก็จะเต็มอัน เต็มกำเต็มหาบเนาะคนเฒ่าสมัยก่อนเปิ้นว่าเปิ้นยักจะปลูกไว้ทุกบ้านนะเจ้าสำหรับทองพันชั่งนั้นมีสรรพคุณตั้งแต่รากขึ้นมาเลยเจ้าคุณผู้ชม สรรพคุณของเปิ้นนั้นพอตัวแล้วก็เด่นๆเยอะมากเลยเจ้าวันนี้สรรพคุณที่พัดอยากจะบอกง่ายๆแล้วก็อ่าเป็นอย่างที่ใช้แบบเร่งด่วนได้เห็นผลฉับพลันเลยเจ้าสำหรับท่านที่ปวดฟัน ฟันผุฟันเป็นแมงเป็นรูลงไปแบบนี้เจ้าอุดกับยูมันรุดเนาะเวลากินอะไรอย่างเข้าไปแล้วมันปวดนะเจ้าอาการปวดฟันเป็นแมงนี่ทรมานมากๆเลยวันนี้เรามาใช้สมุนไพรดีกว่าเจ้าเราจะใช้ทองพันชั่งเจ้าทองพันชั่งแบบนี้เลยเด็ดเอาใบเบนเนอร์สักเจ็ดแปดใบหรือว่าสักสิบใบก็ได้เจ้าเอาตามปริมาณของเราเนาะ สักหนึ่งกำก็ได้จากนั้นก็ไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปตำตำตำให้ละเอียดเลยเจ้าเติมน้ำลงไปน้อยหนึ่งพอคลุกคลิกกับปอเนอร์คนคนคนให้เข้ากันจากนั้น เราก็เอาสำลีหรือว่าเอาไอ้ที่ปันหูนะเจ้าข้าวตันบัดนะเจ้าจุ่มลงไปในน้ำยาเลยแล้วเอาไปหยอดบริเวณที่ฟันเป็นแมงฟันที่ปวดนะเจ้าข้างไหนซี่ไหนที่มันปวด เอาหยอดลงไปเลยแต่ถ้าเป็นเหงือกนี่เอาสำลีโปะไว้ทิ้งไว้เลยเจ้าจะหายปวดในเวลาอันอันสั้นเลยเจ้าคุณผู้ชมแป๊บเดียวเองอาการปวดนั้นจะทุเลาเบาบางและหายไปเลยเจ้าเพราะว่าเปิ้นจะไปช่วยสมานแก้อักเสบแก้อะไรอย่างต่างๆเนาะสูตรนี้ได้ผลดีมากๆเจ้าดีพอๆกับ ต้น ข่า คาดหัวแหวนเลยเจ้าหรือว่าบ้านพัดเป็นฮ้องว่าผักเพชรเนาะ เพราะว่าผักคาดหัวแหวนนั้นมันจะทำให้ชาเจ้าบริเวณที่เจ็บนะชาแต่ สำหรับทองพันชั่งนั้นจะทำให้อาการปวดนั้นทุเลาเบาบางและหายไปเลยเจ้า สูตรนี้ได้ผลดีมากๆเลยเจ้าทำบ่อยๆเนอะถ้ามีความรู้สึกว่าปวดอยู่ยังมาหายเด็ดขาดเอาอีกรอบนึงเจ้ายัดลงไปเลยหรือว่าหยอดลงไปเลย เราจะกลับมากินข้าวจะบาปวดเคี้ยวแหมต่อไปถ้ามีอาการกระทำแหมแบบนี้เนาะฝากบอกไปตัวเจ้าสมุนไพรพื้นบ้าน